สบายดีสบายดีทา่านุส้ชมทุกคนเดอ้อเมนีน้องมีพาทา่านผส้ชมมาเบิง่งแหล่งท่องเที่ยวเปิดใหม่นาะเป็นแบบฮานคาเฟ่เป็นฮานาห้างคาเฟ่ทา่านุส้ชมทางจับประสักกับทา่านุส้ชมเดอ้อซื่อว่าภูมะลงวิว บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นประมาณในท่ามผู้สมจะเป็นโทนดำถาเนอกไม่มุมไทยโฮมเข้ามาก็จะเจอห้องน้ำได้เนาะผ่าท่ามผู้สมหมาเบิ่งพร้อมๆกันเนาะน้องเมกามาครั้งแรกเ้ยท่ามผู้สมเด้ออืมบรรยากาศดีเนาะ แคมนำทำผู้สมเห่นนำคลองจังสีเลยโอ้ทางลุมจะเป็นเหือแพ่ทำผู้สมเหือแพ่แบบนี้นี่เป็นทานาห้าในทำผู้สมผู้ใดเศร้าทิศนี้ก็จะมักพากันมาพักพร้อมแบบนี้หลยนะผู้สมเป็นครอบขวนเนาะเหือแผ่ก็มีไล่บอนเดอร์เห่อแผ่ต่างๆเนาะ บอว่าจะเป็นจุดนี้หรือว่าขี่ขึ้นไปเถิงอีก,กมีทานผู้สมเศร้าทิดนี้คนจะไล่เนาะเขาจะมาแป๊บเป็นคอเป็นครัวมาแล้วก็มากินป่าสดๆกินกอยอย่างต่างๆเนะาะเ้าจะก็จะเขียนว่า welcome to พูมะลงวิวท่านี้ก็จะห้องพูมาลงวะพูมาลงวะใส่พูมาลงตัวได้พูมาลงจะมันอยู่ฝั่งนั้นเนาะ บอลน้องมีอยู่มันผู้บะเจียงท่บทุ่มสมตัวนี้มันผู้มาลงนเนาะฮาริปเปอร์โด,ดนละวอสาวแป๊ดบบเดินแล้วหมอโอ้โด้วยจะค่ายประเภทได้เด,ย,ดย์พวกก็หก้าปลาเพชรปลาเนาะหลักๆเนาะโอ้เพราะว่าแขมโค้งสิเดี๋ยวทับทุ่มสมจะกินปลาสดๆปลาน้ำโค้งเลยมันบอปลาน้ำโค้งเลยเนาะแล้วก็พวกกาแฟมันบอ กาแฟเครื่องดื่มย่างต่างๆ <_ d AC 1> เพิ่นเฮ็ดแบบเป็นซี่แบบซัมเมตะกี้น่ะเป็นเนื้อแบบบบแข้งไล่แล้วก็บโบออนไลน่ทาบผู้สมทับผู้สมอยากเห็นวิธีเฮ็ดเจียอันนี้บอ,อยู่บ้านน้องเมย์นี่มันเจียนี่เนเฮ็ดเองได้ทาบผู้สมนางเขาจะเอามาเขียน,นหนังสือน่ะทาบผู้สมเฮ็ดเองได้ทับผู้ชมอยากเบิ่งโบน้องเมยจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเด้อเพื่อจะมีพวกเมนูแนะนำเนาะ แล้วกับประเภทปิ้งประเภทย่ำนี่ต่างๆกระือบะอาห้ารการกินกระไาย่างเลยเนาะโตนงเมสร้างจะมแมนสตรอเบอรี่โซดาเนาะราคาสาวห้าพันกีพผนผู้สมจอกใหญ่ขนาดใหญ่มากสดชื่นสดชื่น ีโซดาขาดดิน,ดนนะจีแล้วจะคลองบาเบาเห็นหน่อยดินจีใส่ไหมนี่จะได้สนใจยีโซดาอันนี้ก็สมหนักเรียบร้อเย็นดีชุดชื่นลากาเมื่อนี้เขาก็จะมากับพี่สาวมลเนาะแล้วกะ็น้องนาและะ้วกะ็ คุณแม่ติม๋มสกายดี้ันเปอร์โซ่มาพาคมาะคอนมาพะคอนมาพะคอนเหมือน,นอากาศโหออนร้ายเหมือนอากาศหดอากาศออหาารหออ้ายเลยทันเปอร์โซเหมือนจังเอยอากากนี่เราอาก็จะผ่านผู้ชสมไปแซ่น้ำทัผพ้สมไปแซ่น้ำคลองเนาะน้ำธรรมชาตรไปดินดินสายเด้อไปดินดินทรายที่นี่ของดินทายไม่ของทรายเลยดินทรายทราย ถ้าเป็นเมืองไทยเพิ่งเสือนหาดทรายอ่อ๋อของบาหลาดทรายหาดทรายหาดเนาะเถียงกันแล้วหนึ่งมอะไรเูมน้องเมฆจะเคยกินมก๊มโมโม่สีเหลืองเ๋อเลยม้๊มโม่ย่างอย่างนี้มักมโมน้ำผึ้งนอคือการชนะมว๊มโมงกับมก๊มโมแดงด้วพี่าซมมันจะพาไปกินมอ๊มโมน้ำผึ้งกับมอ๊มโมแดงน้ำผึ้งกับมั๊มโมแดงแดงโมเย็นสดชื่นโอเค อทาทำผู้สมตอนนี้เขาออกจากภูมะลงนี่แล้วเนาะภูมโลงวิวทำผู้สมมาทางจั่งประสาทเด้อเดี๋ยวออกจากนี่น้องเมย์จะพาทำผู้สมไปฮาดเนาะไปบอนลิ่นน้ำอะไรทำผู้สมไปลิ้นน้ำไปแซน้ำยางลิ่นกีสายทำผู้สมทา,มาเบงเด้อ โอ้โีโรตจากบอนอันทางใหญ่เข้ามานี่ประมาณจักหลักเจ็บสิได้ลยอีสองหลักออกระโบไก่เนาะเด็ด <c oughs> <c oughs> พี่มลถือถือมาร์งโมห <c oughs> ม่เรื่องโมนี่มังหม่เรื่องทำผู้สมส่วนฮาร์ดเป็นถังลมเดอ้อเดี๋ยวทำผู้สมแตกแตกตอกๆมา <c oughs> ค่อยกระหองและแตกแตก ระวังนี่ก็จะรถนี้บ่มีเบรนกนะอ้าเคยขีย่เด้ก็จะรถคันนี้บ่ได้มีเบรกนะก็จะมีเบรกห,หมอม,มีวะคือ <c oughs> ว่าก็เคยตัวน้องเมย์แล้วเคยขีย่เด้รถอันนี้จต่ว่ารถอันนี้ส่วนใหญ่บ่ได้มีเบรกเด้อเพิ่นว่าแล้วก็แม้แล้วเป็นปโค้งไปโค้งมาแล้วระ,ะยกโจดนี่เจ็บเจ็บมือเป็นเท้าเป็นเท้ามดแล้วเพื่อนนะต,นต้นตาลต้นอันยัง งานเนาะต้นตาลเนาะซื้อจึกขึ้นไปเลยแล้วก็จะมีต้นพารถขี้คีมาจำไในนี้ก็ด้เลยธรรมผสมเดอ้อเพิ่นก็จะเขี้ยนบอกว่าห้ามเอาเบียร์ลงหาดท้าเห็นปรับไมหนึงหลัง, 50, งลห้าสิบพันกีบโม,โมน่าจะได้เนาะผมบริเขียนเกี่ยวกับพวกเครื่องกินแบบน,นี้ผนม,มีแต่เขี้ยนแต่ว่าเรื่องเบียร์เนาะในทางลงทางผู้สม โอ้อยนี่เพิ่งจะมีแต่เก็บปีรถจักรือว่ารถใหญ่เนาะเออมอเนานะขาเข้า,ขานี่เป็นฟรีเดนผู้ชมเดอ้อเดับไปเบิ่งนยลุมเนาะว่าตู้นี่ได้เสาบอ่อเสาเขาได้ท่าเบิง่งเนาะทางลงก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมระมัดระวังเด้อเดชจะเป็นน้ำสเสลท่านผู้ชมน้ำธรรมชาติาาเลยน้ำคลองธรรมชาติเลยเนาะนี่ นใไซห้าป่าไซอาบยังต่างๆมันอยู่นี่แหละท่านผู้ชมเลือก<า>เลยนั่งแบบแคําแคมปนอคุณบอไหได้มาแล้วก็ต้องลงลิ้นน้ำท่านผู้ชมวันนี้นะเพราะตอนนี้ตะเวนกำลังจะตกแล้วเนาะบรรยากาศดีดีท่านผู้ชมมาแล้วเหงมื่อแล้วรวยโอ้หมาแล้วเหงเมื่อแล้วรวยจังได้กระหักคือเกาหักคือเกาคนบอกว่านะคน่ะค่ะค่ะ เด้ย่างพี่มีขั้วเออเดมีขัาขา้วข้ามสบายนะผู้ชมผูดด้ใดเบี่ยากลงนํากระไดเนาะเหมืนก็จะมีขั้วข้ามแบบนี้ให้ถ้าผูดด้ใดมากลุยนํากระย่างตามนํามาเลยเอ้เพิ่นจะมีสบู่นี่พร้อมอมนบุญแม่ลูกอาบนำเอออาบน้ำใส่สบู่นี่เลยเพิ่นวาเนีด้นั่งตู้มีเลยเนะเาะเดนมันจะไปตำส้มมากินแซ่บๆทำผู้ชมตำเองกระไดเด้อร์ตำส้มเดอ้อ น้ำเย็นแห่ง่โอ้น้ำเย็นคันนกคักคักนี่มีมักเบ่งให้เซาเลยเนะาะไพคีมักเบ่งลอยน้ำรองน้ำตังซีกระไดทผัผพุสมมีเพลงเลยเนะะาะอาท่านผู้ชมตอนนี้น้องเมย์ก็ลังรู้สึกยักกินต่ำส้มเนาะต่ำส้มหรือว่าต่ำมังหงเลยท่านผู้ชมน้องเม,มงเย์จะม,มตาต่ำเองเนาะเพราะว่าถ้าเราซื้อแล้วเราข้อต่ำเองก็ได้เนะาะต่ำรสชาติที่ตัวเองมักท่านผู้ชมดีไหมคะ ค่ายดีโบเสาท <Okay. S 1> ิศนี้ขนเต็มไหมน้องเสาทิศควมีต่ำย่างห้อมแท้ห้อมขนาดขบไม้ค้ากันใหญ่ใหญ่สะใหญ่นะ้งผู้ชม ซ่านเมีจะหมักแบบเผ็ดๆแมักก็บว่านหนัวสม้มเผ็ดส้มว่านหนัวไทยละปิต้าเรือใบจัมโบ้เ <laughs> บิงแซกมมคานะผู้ชมว่าใหญ,ญ่ขนาดใด <laughs> <laughs> ว้า <laughs> ใหญ่กูแค่น้องเมย์อีก ผู้สมคดเด็ดเลยปลาแดกนะัมีต้นปูดอง <c oughs> โอ้ <c oughs> ห้อมขนาดอันนี้คงบิ๊บมัหนาวก่ะเจ้า <c oughs> ทำผู้สมบิงปูปูดอง เน้นๆเลยหอมขนาดอืม <c oughs> น,นี่ทับทุ่งสูต่ำเรียบร้อยแล้วก็เอาเข้าวปูนใส่ข้างข้างแล้วก็ผักกับเนาะอืมไผ่มากับมาอ,อุดนู่นหานเอือยเพิ่นเด้อเอ้ซื้อยังเงยดาวนเอ้ยดาวนเดี๋ยวทับทุ่งสูถ้าลงมาแล้วก็ อยู่บางซายนาะจะเห็นเอือยพเพลยใจดีเดิน <c oughs> มาแล้วรวยเออตัวนี้นี่บอกโอ้ตัวน้องเมียอันเมื่อกี้ท่านผู้ชมมาแล้วรวยมาแล้วเฮงอะท่านผู้ชมค่ะตัวนี้แหลมอุ้นนวลเลยพไดเด้อขอบใจเด้อที่ว่าให้ตมเองไปท่านผู้ชมไปกินนี่ท่านผู้ชมน่าแซบอยู่บอน่าแซบบอมาเด้อมากินตำส้มตำกันท่านผู้ชมรือว่าส้มตำรือว่าตำมะฮง นี่ยมีไข่ลูกเด้เนาะมีไข่ลูกเด้นี่ไข่ลูก,ลกจามกับเจวเกลือพริกไทย ลูกนะครับผู้ชมก็จะจะนึง่งเดนนึ่งแล้วมันจะมีน้ำทางไหนเนาะน้ำแบบน้ำข้องไข่เองแล้วเวลาสดนะจะนัวหนัวแซบแซบเป็นบริได้ปุ่งเดอ้อในไข่นี่จะเป็นแบบธรรมชาติมังโม่เอามาทำผู้ชมคนกระใจดีเนาะคนป้าให้ทำผู้ชมป้าใส่จานให้ แรงมาเพิ่นกลออกไปห้าปลาเนาะเบิ่งบรรยากาศทำผู้สมเห็นปูผ้างามโอ้แซ่บบ่ปู้น้อยนี่เพื่ <ha en S 3> ูดนีปูนี่มากอยู่บอผูดนีมากมากจัดไปซี่มือน้องเมษแซ่บีิธีเนาะยองจังซี่มือหน้าได้กินอีกเลยทำผู้สมก้อนหนองเมษแตะมะฮูแสนดีมันจัดจัดดีนะรสจัดเนาะ แสบเป็นแสบเลยกินปูโซทามปูชมในที่เพิ่นปูยังนี่ปูหนาปูนาเนาะพี่สาวมุนนี่กินเป็ดตาแสบทำผูสมเดิมปัญจิหิตซองยูทูบอันซื้อซื้อว่าจังได้มุนวิไลมุนวิไลพากินพาเที่ยวเด้อมุนวิไลพากินพากินผาเที่ยวภาษาไทยเด้อ กดติดตามแนมกำลังมี fc เจ็ดคนเริ <hat> <cido popular> ่มเจ็ดคนเลยนะคะผู้ชมเดิมเมื่อกี้หกไม่เจ็ดล่ะเด้อซาซิงเดือดหล่อมเดริ่มใหม่ผล่นกุมารเด้อกดติดตามเด้อเจ็ดคนแล้วเนาะเขาไปกดไลค์กดเนี่ยเนี่ยซีเฮดคลิปแบบว่าพาพากินอาหารผื่นบาดยังน่ะอากาวิธีเฮ็ดอาหารผื่นบาดมองคนฝั่งเซสเฮเบิรงเด้่องโอมอนิสุดยอดครับผู้ชมเรื่องเฮ็ดอาหารกับการกินกินละแซ่บละแซ่บกินย่างได้หมดเลยนะครับผู้ชม ชอบไปตามเลยไปเด้อซื้อว่าขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงมากินพาเที่ยวมลวิไลพากินพาเที่ยวซื้อภาษายังภาษาไทยด้วยโอเคมลวิไลพากินพาเที่ยวจัดไปอันนี้แมนต่ำกล้วยธานีตัวนี้กล้วยธานีน้องมีก็เคยกินข้างแรกมันอยู่ปักเซ่ลท่านผู้ชมตะนี้ตะนิ่แล้วก็ทอดฮอดอกลูกซีน น้ำจิ้มโอ้ยกระเทียมสดรสไข่มันปลาถูกขึ้นมาสุดยอดแตะกระเทียมสดพุ่นเ่ะอโอ้ยรสซ่าเซ็ตจิ้มือหนึ่งซ้ำขีดหนักซาจุกกระเพาะโอ้ดีดีตัวยังรสไข่มันเพิ่นวะรสไข่มันเพิ่นวะถ้าผู้ชมเอาวิธีนี้ไปลองแตะเดินแม่นรุ่นโบนี่ป้าป้าในหน่อยใหน่อยไล่ อันนี้แมน,น,ป,น,ป,นปิงเอ็นหืมน่าแซบขนาดเจลเพียววะนี่โ <c oughs> ผักกับอีกเนาะอ่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็กินเซฟเทปฮอยแล้วตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงแปดทนผู้ชมไกจะมือ,อตอนตะเวนตกเรียบร้อยแล้วนี่ก็ลังจะจำเรียบร้อยแล้วนเนาะไปเฮากลับกันเด้อบนันดีเด้ <c oughs> ออิ่มแหงหน้าตึงหมดเลยท่านผู้ชม หนาใหญ่เป็นใหญ่เนาะิีมแหงเด้วยิีมแหงบ๊ายบายเนี่ยอะบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อกลับบ้านกลับบ้านท่านผู้ชมขี่กลับไปคืนอีกสาวกุหลักเนาะจะฮอดตัวเมืองใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เด้อบรรยากาศดีท่านผู้ชมเล่นน้ำอาบน้ำได้ทิพย์ไทยทิพย์ไทยหกมั้งทิพย์หกกล่องจ้ะ จานะโอเคเดี๋ยวถ่ายห้องให้ผีสร้างมนต์ก่อนเด้อทุกคนบ้ายบายเด้อขึ้นมากับห้องฮอบอีหนึ่งทนผู้สมบายบายเด้อพบกันคลิปต่อไปเด้อแหลงแล้วเนาะชีมืดละจะได้กลับแล้วทนผู้สมสำหรับคลิปมือนี้กลับประมาณแล้่ทนผู้สมผ่าไปเบิ่งแล้ท่องเที่ยวไม่แล้วก็ผ่ามาเบิง่งหาดนอกท่วาคนมาใส่ผักพยนย้อนอารมณ์แบบได้ คนยูนี่ส่วนใหญ่ก็จะพักคอแบบได้สิน้องไปขา้ามาเบิรงเนาะขึ้นมากะฮอบได้เนาะขึ้นผู้อยากทำผู้สมย่างขึ้นนะ่ะแต่เบาเลยยากเดอ้อแต่ว่าหัวใจเต้นตุบๆอ่ะบ๊ายบายทำผู้สมเดอ้อบ๊ายบายเดอ้อพบกันคลิปต่อไปเดอ้อ